อี พี สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มิติ ห้าดี จักระคอแห่งการสื่อสาร ถาม เจ้าแสงบางคน อธิบายภาษาไทยแบบงงๆ ยังกับเขาเพิ่งมาอยู่บนโลกนี้ใหม่ๆ ใช้ภาษาไทยแบบแปลกไปค่ะ ตอบ การเชื่อมต่อองค์ความรู้ Higher Self ญาณปัญญานั้น ข้อมูลแสงจะลงมาผ่านจักระเจ็ด แล้วจะถูกย่อยให้ตกผลึกด้วยจักระหก ปัญญาตาที่สาม Light Worker วิถีโพธิสัตว์ เมตตาปัญญากล้าหาญ ผ่านจักระห้า คอ ที่เรื่องเด่น สัจจะแห่งการสื่อสารอธิบายให้แจ้งจิตหนึ่งได้อย่างกระจ่าง จักระสี่คือความรู้สึก จะเข้าใจด้วยหัวใจ ที่แยกแยะถูกผิด อย่างเข้าใจ จากการกระทำผ่านประสบการณ์ต่างๆ จนก้าวข้ามถูกผิดในใจตนได้ทั้งปวง ดังนั้นจะรู้หรือจะดูได้ว่า คนที่เข้าถึงมิติห้า จักระคอแห่งการสื่อสารนั้น เขาจะไม่อาจพูดให้วกวน หรืออธิบายให้เข้าใจยากได้เลย เพราะเขาจะพูดอธิบายจากความเข้าใจจากการผ่านประสบการณ์ของเขาเอง จึงไม่อาจพูดให้สับสนใดๆได้ หากใครไม่อาจพูด หรืออธิบายเรื่องจิตได้กระจ่าง นั้นแสดงว่าคนที่พูดนั้นยังไม่เข้าถึงจักระห้าคอได้อย่างเต็มที่ คนที่เข้าถึงมิติห้า จักระห้าจริง เขาจะพูดจากความเข้าใจที่เป็นตำราคัมภีร์ของเขาเอง ที่ไม่ได้จำมาจากคัมภีร์ หรือจากปากอาจารย์คนไหน เช่น อย่างเราเคยผ่านการอกหัก และคลายทุกข์ได้แล้ว เราจะเข้าใจ และจะสามารถเป็นศิรานี พูดอธิบายให้เพื่อนที่อกหักได้อย่างกระจ่าง และคลายทุกข์นั้นลงได้ เพราะเขาพูดจากประสบการณ์ของเขาเอง จะดูว่าใครเชื่อมต่อได้จริงไหม ก็ให้ดูว่าเขาอธิบายในสิ่งยากๆให้ฟังได้ง่ายอย่างไร เพราะนั่นแสดงถึงการเข้าถึงจักระห้ามิติห้าได้อย่างชัดเจน พูดเก่งกับพูดให้แจ้ง และคลายทุกข์นั้นมันคนละอย่าง จะสัมผัสได้เอง และหากเขาไม่แจ้งจิตหนึ่งมิติห้าจริง เขาจะย่อยข้อมูลให้ตกผลึก ออกมาเป็นคำพูดที่ฟังง่ายไม่ได้ จะอ้างว่าตนเพิ่งมาอยู่บนโลกได้ไม่นาน เลยอธิบายแบบคนขาดขาดเกินเกิน ไม่แจ้งนั้นไม่ได้หรือหลายคนที่ยกคนมีฤทธิ์หูทิพตาทิพรู้วาระจิต ว่าเป็นผู้ถึงมิติห้าแล้วนั้น ก็ไม่ได้อีกเช่นกัน เพราะคนที่มีฤทธิ์มิติสี่แห่งเทพพรหม หมอผีไหนๆก็ทำได้ หากฤทธิ์นั้นไม่มีคุณธรรมรองรับ ก็จะเป็นวิถีแห่งอสุรกายไป พระอรหันต์มีสองกลุ่ม หนึ่ง กลุ่มที่มีฤทธิ์ คนที่เคยฝึกปฏิบัติแนวตบะ ฤาษีโยคีโยคะมา สอง กลุ่มที่ไม่มีฤทธิ์เลย พุทธองค์จึงไม่ให้สาวกแสดงฤทธิ์ เพราะผู้คนจะสับสน และจะเปรียบเทียบได้ ดังนั้น ฤทธิ์จึงไม่ใช่ตัววัดว่า ผู้นั้นบรรลุธรรมได้หรือไม่นั่นเอง ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ